สุดยอดเลยเนาะ คิดได้ไงวะเนี่ย ความคิดใคร
ฮะ
ความคิดใคร ความคิดใคร เอาไม้เก่าๆ บวกกับเชือกไนล่อน แล้วก็มีลูกเล่นหน่อย มีสีแดงมาใส่หน่อย สุดยอดเลย แปะด้วยกาวร้อนจ้า อันนี้คุณจะทำอะไร ทำไมซ้อน
ตัวเอ็มไง
ตัวเอ็มไหน
ตัว เอ็ม ท้ายไง
อ๋อ ตัดให้มันเสมอกัน
ใช่ มันเสมอกันทุกครัวใส่ตัวอักษรนะ
เชือกแบบนี้เลย เส้นละยี่สิบห้าบาท
เส้นเดียวหลูเหลือ งบ
เหลือเฟือ
บบงบงบนี่ไหนเท่าไหร่สิบห้า
อันนี้สิบห้าบาท
สิบห้าบวกยี่สิบห้าเป็นเท่าไหร่ งบสี่สิบบาทไป
<laughs> เชือกเชือกเส้นนี้เหลืออีก
ไป อ่า
เหลืออีกเยอะเลยเนี่ย
รวมกันนะป้ายสวนงบสี่สิบบาทครับ
<laughs>
มันจะว้าวเลยแหละ ป้ายสวนงบสี่สิบบาท
อุปกรณ์มีแค่เชือกกรรไกร ไฟแช็ก ไฟแช็กได้ใช้ไหม ใช้สิเนาะต้องลนเชือก แล้วก็ปืนกาว
ปืนกาวก็ปืนกาวเก่า ใช้
เราใช้ภาษาอังกฤษเพราะว่ามันไม่มีวรรณยุกต์มันทำง่ายหน่อย
ใช่
ชื่นชม ตอนนี้ชื่นเสร็จแล้วเหลือชม ตัวสุดท้าย
ตัว เอ็ม
ตัวสุดท้ายแฟนสวยตัว เอ็ม ยากนะ
ยาก
<laughs> ตัวสุดท้ายยากเลยนะตัว เอ็ม ตัว โอ ก็เท่ว่ะ ความคิดใครเนี่ย ซี ก็เจ๋งอ่ะ ไปสี่สิบบาท เดี๋ยวรอดูว่าไปติดตั้งแล้วจะเพิ่มมูลค่าหรือว่าลดมูลค่า ต้องต้องดูตรงที่ตอนติดตั้งอีกทีหนึ่งด้วย
เดี๋ยวสีขาวมาทา
สีขาวทาตรงไหนคะ
ทาตรงป้ายเนี่ย
ฮะ
ไม่เวลาถ้ามันไม่ค่อยเห็นไงแต่ว่ามันน่าจะเห็นน่าจะสวยอยู่
ติดไฟเส้นเล็กๆใส่ด้วยไปด้วยเนาะ
อืมติดอ่าติดไฟเส้นเลย
อ๋อ ต้องซื้อใหม่ไหมหรือว่ารื้อรื้อเอาของเก่าก่อน พอจะได้ไหมเรือ
อย่าเพิ่งติดเลยอย่าเพิ่งติดเลยดู ดูก่อน สั่งเอาก็ได้เอาเก่ารื้อทำไมรื้อ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมายาก
จะเสร็จแล้วป้ายสี่สิบบาทจะเสร็จแล้วจ้า ลืมถ่ายให้ดูตอน ทำที่สวน
ตอนทำไหน
ตอนเรานั่งทำที่สวนไง ที่แรกว่าจะตอกตะปูไง
อ๋อ
ตอนแรกๆ
ไม่ต้องแล้ว ไอ้ที่ผิดก็ผ่านไป เอาที่ได้อย่างเดียว
ว่าที่ได้เนี่ยคลิปนี้ได้แล้วเนี่ยไม่ตัดแล้วด้วย
ฮะ
คลิปนี้แหละได้แล้วเนี่ยไม่ตัดแล้ว ฉะนั้น present ไปให้จบเลยคลิปเดียวทำอะไรไปมั่ง ของจริงจ้ะของจริง ยมจะไปช่วยพ่อเหรอ ฮะ ยมจะไปช่วยพ่อเหรอออกมาลูก ยมจะไปช่วยพ่อทำไม
นี่บอก
โอ้เอ็มมาแล้วเอ็มมาแล้ว
เอาตัวก่อนตัวแรกก่อน
ทำไงจะได้การ์เด้น
การ์เด้นไม่ได้แล้วถ้าการ์เด้นต้อง ข้างบนไหม เราไม่ได้เผื่อ
การ์เด้นไม่ได้เผื่อ ชื่นชมการ์เด้น การ์เด้นไม่พอทำไงดีอะไม่พอเขียนต่อเอา ใช้ปืนกาวยิง เขียน ไปสวนเท่ๆเก๋ๆสวยๆสี่สิบบาท สงสัยได้ต้องได้ทำป้ายที่สองแน่เลยหลังจาก ทำจุดกลางเต็นท์แล้วก็ต้องมีป้ายนี้ไว้ค่ะ <laughs> ป้ายที่สอง รับรอง คุณต้องมีป้ายที่สองที่สามตามมา ทุกจุด เหยียบลูกนะคะ ลูกนอนอยู่ข้างหลังนะคะ
ลูกมานอนทำไมตรงนี้
ยมมาลูก น้ำยม น้ำยมออกมาค่ะ เด็กชายน้ำยม เดี๋ยวพ่อเหยียบนะ ต้องวัด
สิบสอง
ต้องเป๊ะ
โอ้สิบสองเป๊ะจริงเป๊ะเลยสิบสอง
คนคนนี้ต้องเป๊ะ
สิบสองเป๊ะเลย
พอละ เดี๋ยวรอไปดูตอนที่ไปติดตั้งอีกทีหนึ่งดีกว่าเนาะ
อืม
แค่นี้ก็รู้แล้วว่าแค่อะไรทำ ง่ายๆ ทุนน้อยๆ สไตล์เรา อุ๊ยทำเป็นเล่นนะคุณ ทำเป็นเล่นนะ ป้ายสี่สิบบาทนี่ทำเป็นเล่นนะ ต้องมีคนช่วยจับไหม แม่ต้องไปช่วยจับใช่ไหม นะ เอาขึ้นติดแล้วสวยจริงๆคุณ สวย ดูดิสวยมาก ถ้าถ้าสีไม่แดงก็มันก็ไม่เด่นขนาดนี้นะพอ พอเป็นสีสีออกสีแดงหน่อยมันดูแบบ ดูมีอะไรอ่ะ ตัดสินใจถูกแล้วที่เอาเชือกสีแดงมาแทนสีเขียว ก็มีพิธีเปิดป้ายนะ <laughs> เอาผ้ามาพิธีเปิดป้ายจากลอกป้ายเอ็นเด่นสวยมากเนาะสวยเนาะ งานวันนี้ เหมือนจะไม่ได้งานแต่ก็ได้งานจนได้ ถ้าเอามายิงเพิ่มเราจะเอา อ๋อเอารู้แล้วเราก็แค่เอากาวให้มันร้อนแล้วก็มายิงก็ได้อยู่นะพ่อ เอามายิงเพิ่มไหม เรียบร้อยไหม พ่อเรียบร้อยไหม ดูอีกทีนึง แน่นนะเรียบร้อยไหม โอเคไหมงานไป นี่ ให้กระถ่ายรูปเอาเถอะสาวมองหน่อย สวยจัง อุ้ย เกือบแล้วเกือบแล้ว คุณไปรอดเกือบแล้ว คุณก็ขี้ลืม